เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันมหาสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สรงน้ำพระศรีอริยเมตไตร รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิตช่วงปีใหม่ไทย จากพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี รับพรปีใหม่ไทย จากนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมรับของขวัญปีใหม่ไทย จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 เทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนปีการศึกษา 2566 เพื่อเป็นการแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาและส่งเสริมให้นักเรียนมีความพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไป โดยมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเข้ารับประกาศนียบัตรทั้งสิ้นจำนวน 691 คนครับ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนปีการศึกษา 2566 โดยมีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมกันนี้มีนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีคณะหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมทั้งคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน ร่วมในพิธี จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในนามคณะกรรมการดำเนินการโครงการมอบประกาศนียบัตรประจำปีการศึกษา 2566 กล่าวรายงานว่า ด้วยปีการศึกษา 2566 มีนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายดังนี้ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 73 คน โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 72 คน โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 72 คน โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 474 คน รวมนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 691 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่จบหลักสูตรและส่งเสริมให้นักเรียนมีความพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้น เทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนปีการศึกษา 2566 ในครั้งนี้ขึ้น จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประธานในพิธี ได้เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาทั้ง 691 คน ก่อนให้โอวาทใจความตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่มีความอุตสาหะ พยายามศึกษาหาความรู้ จนประสบความสำเร็จ เทศบาลเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง จึงมีเป้าหมายอันสูงสุดที่จะให้เยาวชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ รู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดจนรู้จักเสียสละ มีส่วนร่วม โดยมุ่งเน้นให้เยาวชนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง ทั้งยังให้เกิดความรู้คู่คุณธรรม และสอดคล้องความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม พร้อมที่จะเป็นทรัพยากรของชาติที่มีคุณค่าในอนาคต จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประธานในพิธีพร้อมด้วย คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คณะหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียนและ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้ร่วมกันถ่ายภาพ ในขณะที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการจัดเตรียมอาหารว่างแจกให้กับนักเรียน รวมทั้งจัดสถานที่ไว้ให้กับนักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนได้ถ่ายภาพร่วมกัน ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียน โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัดและเทียบเคียงคุณภาพผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ คือการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา พร้อมเน้นย้ำนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีต้องอ่านออก คิดเลขเป็น ลายมือสวย เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีตั้งเป้าหมายให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐานก้าวสู่ความเป็นเลิศทั้งในด้านวิชาการและด้านทักษะชีวิต โดยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการบนพื้นฐานความเป็นไทย ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่คุณธรรมก้าวนำเทคโนโลยีโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้มีทักษะในการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้เป็นอย่างดีมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีมีคุณธรรมและสุขภาพสมบูรณ์มีทักษะชีวิตสามารถดำรงตนในสังคมสากลที่หลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขและเป็นคนดีมุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยคณะครูและบุคลากร มีคุณภาพพร้อมมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามทักษะตามหลักสูตรมีผลสัมฤทธิ์ทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับชาติเป็นไปตามเกณฑ์ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมีผลสัมฤทธิ์ทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับชาติเป็นไปตามเกณฑ์ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะการดำรงชีวิตอย่างสันติสุข พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นผู้นำมีความคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณยอมรับวัฒนธรรมที่หลากหลายพัฒนาสื่อเทคโนโลยีการสื่อสารและแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัยเพื่อนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพพัฒนาระบบบริหารแบบมีส่วนร่วมประสานสัมพันธ์กับชุมชนเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์และความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้อง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ตามมาตรฐานวิชาชีพและมีจรรยาบรรณรวมทั้งพัฒนาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ครับ
รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดจนรู้จักเสียสละ มีส่วนร่วมโดยมุ่งเน้นให้เยาวชนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้อย่างทั่วถึง ทั้งยังให้เกิดความรู้คู่คุณธรรม และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และสังคม ในการสร้างเสริมความรู้ และปลูกจิตสำนึกที่ดี ตามวัฒนธรรมไทย
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ